สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kvang just to tell วันนี้มีหนังสือมาแนะนำอีกเช่นเคย หนังสือมีชื่อว่า เก่งมาก ทำได้ดีแล้วล่ะ ความพยายามในวันนี้ ให้ทำเท่าที่จะทำได้ในวันนี้ ความพยายามในวันพรุ่งนี้ ให้ทำเท่าที่จะทำได้ในวันพรุ่งนี้ และความพยายามในวันมะรืน ให้ทำเท่าที่จะทำได้ในวันมะรืน ถึงคุณที่พยายามและอดทนในวันนี้ หวังว่าคุณจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเสมอนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มฟังเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้กัน รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของ Kvang กันด้วยนะคะ แล้วเรามาฟังเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้กันเลยค่ะ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่แรก ไม่มีอะไรที่จะทำได้ดีเยี่ยมตั้งแต่ครั้งแรก ไม่มีใครทำได้ดีตั้งแต่ครั้งแรก และไม่จำเป็นต้องทำได้ดีตั้งแต่ครั้งแรกด้วย ไม่เป็นไร ทิ้งความคิดที่จะเก่งตั้งแต่แรกออกไปเถอะ กว่าจะเก่งจะเป็นต้องใช้เวลา กว่าจะทำได้ดีก็ต้องใช้ความพยายาม กว่าจะมีชีวิตที่ดีก็ต้องอดทน ถ้าทั้งชีวิตเป็นวันที่ดี มันก็ไม่ใช่วันที่ดีทุกวันหรอก มันจะเป็นวันที่น่าเบื่อซ้ำซากต่างหาก เราจะไม่รู้ว่าอารมณ์ดีเป็นอย่างไร เพราะมีวันแย่ๆอยู่ มันเลยทำให้วันดีๆมีความหมายมากขึ้นไม่ใช่หรอ เพราะฉะนั้นก็อย่าเศร้าไป ถ้าวันหนึ่งจะเจอเรื่องที่แย่ แน่นอนว่าเราจะเจอวันที่ดีด้วยเช่นกัน คนที่เจอความโชคร้ายมาก่อน จะได้รู้เร็วกว่าว่าความสุขคืออะไร แม้ว่าคนเราจะไม่ค่อยได้แก้ไขอะไรใหม่ๆ แต่ถ้าเราคิดที่จะทำ ย่อมทำได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ใจเราต้องการ นี่มันชีวิตเธอนะ ยังไม่สายเกินไปที่จะกลับไปแก้ไข ทุกช่วงเวลาคือการเริ่มต้น ดังนั้น ชีวิตเรากลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ เราสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองได้ เก็บไว้เป็นบทเรียน แล้วเริ่มเขียนชีวิตในแบบของเรา จะไม่กลับไปทำผิดพลาดอีก ไม่ต้องกังวลไปนะ ถ้าเกิดเราล้มแล้วไม่อยากลุก ไม่เป็นไรเลย พร้อมที่จะลุกเมื่อไหร่ก็ลุกขึ้นมา สุดท้ายเราก็จะอยากลุกขึ้นมาเอง ถ้ายังไม่มีแรงลุก แต่ฝืนที่จะลุก ก็ล้มลงไปอีก ยังไม่สาย ที่เราจะหยุดนั่งพักสักนิด พักจนกว่าเราจะคิดว่าอยากจะทำอะไร ไม่เป็นไร ใครๆก็อยากล้มในวันที่หมดแรงกันทั้งนั้น ฉันแค่เหนื่อยเร็วกว่าคนอื่นเล็กน้อย ถ้าได้พักตอนนี้ พอตอนคนอื่นพัก ฉันก็จะทำอะไรได้มากกว่าคนอื่นนิดหน่อย เวลาพักก็พักให้เต็มที่ เวลาทำก็ทำให้เต็มที่กันเถอะนะ จงกลายเป็นคนที่ไม่มีใครมาแทนที่ได้ เป็นคำพูดที่ฟังดูเพ้อเจ้อไร้สาระ แต่เท่มากจริงๆ จะมาแทนที่อะไรกัน ในเมื่อฉันมีฉันแค่คนเดียว เรามีคนเดียวในโลกนะ เป็นคำพูดที่ฟังดูเหมือนจะอวยตัวเอง แต่ไม่มีใครปลอบใจเราได้ดีที่สุดเท่าตัวเราเองใช่ไหมล่ะคะ แด่หัวใจที่อันล้ำค่าที่อยากจะทำให้ดี ฉันเองก็อยากจะทำให้ดี อยากทำให้ดีมากๆ อย่าเกลียดตัวเองให้มากนักเลย ที่อยากจะทำให้มันดี มันอาจจะยังยากอยู่ บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรกันเถอะ ต้องเข้าใจความรู้สึกนั้นให้ดี พอๆกับที่เข้าใจตัวเองสิ ถ้ารักษาสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง ไม่ว่าเมื่อไหร่ วันที่ทำได้ดีก็จะมาถึงเอง เพื่อไม่ให้หัวใจเศร้าหมอง เพื่อจะได้ไม่ร้องไห้ไปมากกว่านี้ ตอนนี้ให้ฉันได้ปลอบโยนบ้างนะ อยากจะบอกหัวใจที่มีค่าของคุณได้รู้ว่าที่ผ่านมาคุณทำงานหนักมามากเลยนะ ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกัน ขอบคุณที่ทำให้อดทนต่อโลกที่ยากลำบากนี้ได้ ขอให้ในอนาคตอย่าได้อยู่ห่างจากคุณเลย ฉันต้องการให้คุณคอยให้ทุกอย่างดีขึ้นตลอดไป แด่หัวใจที่ล้ำค่าของฉันเอง ว่ากันว่าคนเราใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ในการตกหลุมรักคนตั้งแต่แรกพบ ว่ากันว่าใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ที่จะรู้สึกดีกับใครสักคน ว่ากันว่าใช้เวลาแค่หนึ่งวันเท่านั้น ในการรักใครสักคน แต่ว่ากันว่าต้องใช้เวลาตลอดชีวิตในการลืมใครสักคนเหมือนกัน กับบาดแผลซึ่งยังคงเหลืออยู่ในห้วงความทรงจำ ที่จะไม่มีวันลืม ไม่ใช่ไม่อยากลืม แต่ลืมไม่ลงต่างหาก ไม่ต้องฝืนใจพยายามลืมในสิ่งที่ไม่อาจลืมก็ได้ ใช้ชีวิตโดยการที่เก็บมันไว้ในมุมใดมุมหนึ่งในใจก็พอ ต่อให้ไม่อยากจำ แต่ก็ลบออกไปไม่ได้ ดังนั้นอยากบอกว่า ไม่เป็นอะไรเลยที่ยังลืมไม่ได้ มันอาจจะเจ็บปวด แต่ก็จะค่อยๆจางหายไป โดยการที่เราเลือกที่จะเก็บไว้ หรือจะปล่อยค่อยๆให้มันจางหายไป และสุดท้ายก็จะดีขึ้นเอง แม้ว่าเราจะลบออกไม่ได้ แต่เราทำให้มันจางหายไปได้ ถ้าหิวก็กินให้มากขึ้น ถ้าเหนื่อยก็นอนให้มากขึ้น เวลามีความสุขก็มีความสุขให้มากขึ้น ความรู้สึกต่างๆทั้งที่เจ็บปวดและเศร้าจะได้ถูกผลักไสให้หายไป เพื่อที่จะได้รักตัวเองให้มากขึ้น เพื่อที่ฉันจะได้เป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น อากาศที่แตกต่างกัน ชีวิตที่แตกต่างกัน วัดจากอะไรหรอ ไม่มีที่ไหนในโลกที่มีอากาศดีและไม่ดี มีเพียงสภาพอากาศที่แตกต่างกัน หลายประเภทเท่านั้น สำหรับบางคน วันที่ฝนตกหนักอาจจะเป็นวันที่ดีสำหรับเขา สำหรับบางคนวันที่แดดจ้า ก็อาจจะเป็นวันที่ดีของเขาก็ได้ ชีวิตก็เหมือนกัน ชีวิตที่ดี ชีวิตที่แย่ๆ ไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก มีเพียงชีวิตที่แตกต่างกัน จากทางเลือกที่แตกต่างกันเท่านั้นแหละ ถ้าจะให้นิยามชีวิตที่ดีแล้วก็ ชีวิตที่เราพอใจ ชีวิตที่เราชอบ นั่นคงเป็นชีวิตที่ดีสำหรับฉัน มันคือชีวิตของเรา แค่เราชอบก็พอแล้ว เคยคิดไหมคะ เราเกิดมาทำไมกันนะ แต่ไม่อยากให้คิดแบบนั้นเลย เพราะเราเกิดมาแล้ว ไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลที่เกิดมาเพราะเราเลือกไม่ได้ แต่ต้องหาเหตุผลที่จะใช้ชีวิตอยู่ให้ได้ เพราะชีวิตเราเลือกสิ่งนี้ได้เอง ฉันเคยเอาชนะความล้มเหลว จากความทุกข์ยากมาแล้วมากมาย มีหลายครั้งที่สอบตก มีหลายครั้งที่ความรักไม่เป็นไปได้ด้วยดี เมื่อมองย้อนกลับไปคิดคิดดู ฉันก็พิชิตมาได้ตั้งหลายอย่างนี่นา เมื่อเราพบเจอความยากลำบาก ให้จำข้อนี้ไว้ว่า ที่ผ่านมา เรายังผ่านมันมาได้เลย ดังนั้นในอนาคตข้างหน้า ฉันก็จะผ่านมันได้เหมือนที่เคยผ่านๆมาได้แน่นอน อย่ากังวลกับอนาคตข้างหน้า ถ้าสอบตกจะทำยังไง ถ้าถูกไล่ออกจากงานจะทำยังไง ค่อยคิดหลังจากสอบตกกับถูกไล่ออกเถอะ เราจะคิดตอนนั้นมันก็ไม่สายเกินไป แค่ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็พอ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ ต่างก็มีฟังก์ชันลบกันอยู่ทั้งนั้น หากเราไม่ลบอะไรออกไปบ้าง ประสิทธิภาพมันก็จะลดลง แม้กระทั่งความสัมพันธ์ของคนเรา เราต้องกล้าที่จะลบคนที่ toxic ต่อใจเราออกไป ฉันต้องเป็นคนทำความสะอาดหัวใจของฉันสิ บัตรเครดิตยังมีวงเงินจำกัด หัวใจก็มีขีดจำกัดเช่นกัน กฎของโลกนี้ ถ้าใช้อะไรเกินขีดจำกัดของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือหัวใจ สุดท้ายแล้วความยากลำบากที่ควบคุมได้ยากก็จะมาเยือน ในส่วนของเรื่องคนที่เกลียดฉัน ถ้าเป็นฉันเมื่อก่อนก็คงจะมานั่งคิด ทำไมเขาถึงไม่ชอบฉันล่ะ เขามีปัญหาอะไรกับฉันหรือเปล่า หรือฉันต้องเปลี่ยนนิสัยอะไรในตัวของฉันไหม ได้แต่เฝ้าถามตัวเอง แต่ตอนนี้ <laughs> อืม ฉันก็ไม่ชอบเธอเหมือนกันละจ้ะ ไร้สาระ จะชอบฉันหรือไม่ชอบฉันก็สิทธิ์ของเธอ ฉันก็เลือกชอบคนที่ชอบฉันดีกว่าไหมล่ะ อย่าพยายามทำให้คนที่ไม่ชอบเราหันมาชอบเราเลย เสียเวลาเปล่าๆ ไม่มีใครนิ่งดูดายปล่อยให้คนอื่นเข้ามาก่อความวุ่นวายในบ้านของตัวเองได้หรอก ฉันต้องสร้างรั้วไว้ป้องกัน คนก่อความวุ่นวายมาทำลายสิ่งมีค่าของฉันได้ตามอำเภอใจ ดังนั้นเราต้องกำหนดพื้นที่ที่ไม่ว่าใครก็เข้ามาไม่ได้ตั้งแต่แรก เป็นพื้นที่ส่วนตัวของฉัน ต้องกำหนดมันให้เป็นพื้นที่ของฉันเท่านั้น ฉันควบคุมคนนั้นไม่ได้ แต่ฉันควบคุมพื้นที่ของตัวเองได้ เพราะไม่มีใครปกป้องสิ่งที่เป็นฉันแทนฉันได้ ดูเหมือนจะไม่มีใครเข้มแข็งเมื่อเผชิญกับการจากลาชั่วนิรันดร์ เพราะไม่เข้มแข็งพอที่จะรับจากการจากลาได้ ดูเหมือนเราจะทำได้แค่โอบกอดความเศร้ากับความว่างเปล่า และต้องอดทนไว้ เพราะยังไงชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปข้างหน้า จะต้องพยายามทำให้ดีที่สุด ในตอนที่ยังอยู่ข้างๆกัน จะต้องรักให้เต็มที่ที่สุด ในตอนที่ยังอยู่ด้วยกัน เพราะทุกความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนไม่มีคำว่าตลอดไปหรอก เพราะชีวิตของแต่ละคนก็แตกต่างกัน ไม่อาจอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตได้ แม้ว่าจะไม่มีความสัมพันธ์ชั่วนิรันดร์ แต่การจากลานั้นเป็นนิรันดร์ จนกว่าจะถึงวันที่ฉันตายจาก ฉันไม่อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยความเสียใจไปตลอดชีวิต ไม่อยากเสียใจกับการจากลาในภายภาคหน้า ในตอนนี้จึงต้องทำให้ดีในทุกๆเรื่อง วันหนึ่งเมื่อมีโอกาสมองย้อนกลับไปยังรอยเท้าเหล่านั้น คุณจะพูดกับตัวเองได้อย่างภาคภูมิใจว่า เก่งมาก ทำได้ดีแล้วล่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆได้แง่คิดจากหนังสือเล่มนี้กันบ้างไหม คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ และอย่างเช่นเคย Kvang จะคอยหาหนังสือดีๆที่อ่าน มาแนะนำให้ทุกคนสัมผัสไปพร้อมกัน หรือมีใครมีหนังสือเล่มไหนที่น่าสนใจ มาคอมเมนต์แชร์กัน แล้วพบกันเล่มหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ